มทบ ยี่สิบห้า ซ้อมรับมืออากาศแปรปรวน คุณผู้ชมครับ ภัยพิบัติไม่เคยรอใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ตอนนี้อากาศแปรปรวนหนัก มีฝนตกหนักถึงหนักมาก เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำล้นตลิ่ง ที่จะสร้างความเดือดร้อนมหาศาล ล่าสุดเมื่อวันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์เก้าสามศูนย์ นาฬิกา ที่ค่ายวีรวัฒน์โยธิน จังหวัดสุรินทร์ พลตรีชัยนครกิจคณะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ผบมทบ ยี่สิบห้า ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัย มทบ ยี่สิบห้า ผอสบพ มทบ ยี่สิบห้า ได้จัดพิธีตรวจสภาพความพร้อมกองร้อยช่วยเหลือประชาชน ครั้งใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมรบ พร้อมลุย เพื่อสุรินทร์ศรีสะเกษ นี่คือการตรวจเช็คความพร้อมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทั้งกำลังพลหนึ่งกองร้อย และกำลังพลจิตอาสาที่ถูกดึงตัวมาเตรียมพร้อม ตรวจเช็คเครื่องมือ ยุทโธปกรณ์ และยานพาหนะทุกชิ้นที่ใช้ในการกู้ภัย ต้องสมบูรณ์และพร้อมออกปฏิบัติการทันที เป้าหมายคือการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ ทั้งจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษว่าอย่างไร ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือภัยพิบัติใดๆเกิดขึ้น กองทัพบกพร้อมใช้กำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่ทั้งหมด เข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มความสามารถ และที่สำคัญคือ ทันท่วงทีอย่างแน่นอน นี่คือความรับผิดชอบและสปิริตของทหารไทยที่ทำให้เราอุ่นใจ คุณผู้ชมรู้สึกอุ่นใจไหมครับ ที่เห็นความพร้อมของมทบ ยี่สิบห้า ในการดูแลเรา คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้มทบ ยี่สิบห้า ครับ กดไลค์ให้กับความเตรียมพร้อมนี้ และอย่าลืมกดติดตาม ยี่สิบแปด HB News ไว้ เราจะไม่พลาดทุกภารกิจเพื่อประชาชนของเหล่าทหารหาญ